โยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่นระบบ map ที่ว่า Anime Spirit กันนะครับก็ map เมื่อวานที่ผมโปรโมทไปแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วผมอ่ะก็เพิ่งมาทำเพลงแล้วก็มาลองเลยละกันส่วนโค้ดเนี่ยผมก็จะแปะใต้คอมเมนต์นะผมซึ่งโค้ดเนี่ยทุกคนมันก็ได้เป็น spin นะครับนะซึ่งสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้ผมอันแรกคือเผา มีมนุษย์นะครับอันที่สองเป็นสกายนะครับอันที่สามผมไม่รู้มันคืออะไรนะอันนี้อ๋ออันนี้มัน มีสกายเปียกับ มิงเหรอเผากระต่ายวะอันนี้ไม่รู้นะ แล้วก็5%มีอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะนะแล้วก็1%มีอันหนึ่งนะผมประมาณนี้นะผมต่อไปผมเป็น เหมือนเป็นความสามารถนะครับอะไรแบบนี้แบบว่าเช่นผมได้เป็นอันนี้มาก็ น่าจะแบบว่าอะไรอะเรื่องแก๊ปโปหรือเปล่าแล้วก็แบบได้รับทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มโชค 10% แล้วก็ ผู้ขัดแย้ง what the hell <laughs> แปลไทยมั่วชิบหายนะโอเคแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยสุ่มมาแล้วเสร็จแล้วครับก็กดเล่นเลยครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในตัวเกมทุกคนนะ quest แรกทุกคนอย่าเพิ่งไปทำผมเราไปทำแบบว่า quest ประจำวันก่อนละกันนะซึ่ง quest ประจำวันทุกคนก็มี2 quest ที่เกาะแรกนะ มั้งนะอันนี้ quest แรกผมไอ้ quest เนี่ยคนมันจะเราส่งจดหมายนะครับ ส่งจดหมายให้กับตัวนี้นะนี่ตัวอยู่นู้นนะครับ เป็น quest จดหมายนะผมแล้วก็จะได้เป็นพวก gem พวกตังค์นิดๆหน่อยๆแล้วก็เวลด้วยนะครับเป็น quest เริ่มต้นที่โคตรดีนะครับ ให้เราส่งจดหมายกับตัวนี้ครับแล้วก็ผม quest ที่2นะก็อยู่ข้างบนนี่เลยอยู่ใกล้กันนะ นี่ผมมาคุยกับตัวนี้ครับผม มันก็จะมันจะให้เราเนี่ยไปทำความสะอาดบ้านมันก็คือตรงนี้นะนี่แล้วเราขึ้นหลังคาไปนะแล้วก็กดเนี่ยนี่เป็นการว่าทำความสะอาดนะผมก็มีมา2 quest นะครับ quest เริ่มต้นแล้วก็ไปฟาร์มไปเลยนะก็อันนี้ก็เป็นเวล1นะ เวล1แล้วก็ตรงนู้นเวล10นะครับแล้วก็ตรงนี้เวล20นะผม แล้วก็ตรงนี้เวล30นะแล้วเราก็ฟาร์มเนี่ยถึงเลเวล45นะครับ ใช่กูรู้แค่แหละนะครับกูก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ <laughs> กูรู้แค่แหละนะครับผมส่วนใครที่อยากจะซื้อ log pose แบบนี้ผมก็สามารถไปซื้อ log pose ได้ที่ ท่าเรือนะครับผมซึ่งท่าเรือก็มี log pose ขายนะครับประมาณ 2,000 มั้ง หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะดูราคาได้หรือเปล่าว่าซื้อแล้วนะเนี่ยผมเห็นไหมมันก็จะแบบบอกผู้เกาะทุกอย่างเลยนะครับอย่างเช่นอ่ะเกาะลิงครับผมประมาณนี้นะคือมันไม่ไล่แบบว่าเวล1เวล2มันไม่ไล่ก็คือเราต้องจิ้มเอาเองว่าแบบว่าคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่เรียงเกาะตามเวลให้นะครับ นะผมแค่คือเขาไม่เรียงเอาไว้ฮะไม่ใช่ว่าแบบอันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยววะ เดี๋ยวไปคือเนี่ยอันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมไอ้ที่เราอยู่เนี่ยทุกคนไม่ใช่ว่าเกาะไปไปเลซ้ายนี่ไม่ใช่นะอันนี้มันมั่วนะผมเขาจัดมาไม่ตามเวลนะทุกคนเกาะต่อไปเป็นเกาะลิงนะผมใช่เกาะไปเป็นเกาะลิงซึ่งอยู่โคตรล่างเลยนะ <laughs> เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบว่าไม่เอาลิงขึ้นมาแบบไล่ตามเวลเลยมันจะง่ายกว่าแต่ว่าช่างมันเถอะนะครับผมอ่ะซึ่ง log pose ก็อยู่นี้ผมนะ ซื้อเลยนะผมราคาอยู่ที่ 2,500 นะผมแล้วก็ได้มาแล้ว log pose อันนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะผมเป็นที่สุ่มพลังนะผมซึ่งผมยังไม่เคยสุ่มนะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ มันตังค่างแพงพอสมควรเลย แล้วก็อันนี้ผม เอาไว้รีพลังแบบเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ เพชรในอุ้ยเพชรรีเลยเหรอ ชี้ <laughs> ชี้ว้าวเป็นรีเลย อันนี้เป็นรี stack นะผม โอ้เพชรเกมนี้ค่อนข้างดูสำคัญนะเนี่ย <laughs> โอเคก็อันนี้นะผมเป็นการสุ่มด้วย Robux นะครับผมก็ เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะออกง่ายขึ้นนะ ใช่ครับอันนี้เป็นของรับได้นะครับ แต่ว่าผมรับไปแล้วนะรับไม่ได้แล้ว <laughs> ว่ารับไปแล้วนะ และก็ผมดาบคาตานะนะครับ ก็อยู่ที่แรกเลยนะตัวนี้ครับผมนี่ร้านค้าตรงนู้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับเกาะแรกนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าแกปโปะด้วยนะผมราคามาหมื่นกว่าๆไป ประมาณ10,000นะครับ ส่วนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะขาดำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผม นี่ครับแต่ข่าวที่200,000เลยนะโคตรเยอะนะผมอันนี้ก็ไปด้านเกาะแรกนะครับ ซึ่งกูรู้แค่นี้นะครับ ใช่กูรู้แค่นี้แหละนะครับ <laughs> ก็นะครับผมสำหรับใครเล่นก็จะไปลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับนะถ้าก่อนที่จะจากลานะก็มาดูนั้น UI ก่อนละกันนะผมนะ อันนี้ผมโค้ดนะครับ ก็ตามเมนต์นั่นนะครับผมแปะโค้ดไว้แล้วตั้งค่าคือตั้งค่านะครับกราฟิกผมกราฟตี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ stat นะครับอันแรกคือหมัดไอ้สองคือ defense นะผมไอ้สามคือ ดาบนะไอ้สี่คือแบบพวกพลังผลปีศาจหรืออะไรก็เป็นพลังอะไรคือเกมเนี้ยมันไม่ใช่วันพีซนะครับมันเป็นแบบว่ารวมอนิเมะเลยอาจจะมีแบบพลังตัวอื่นมาด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็น third party นะผม อันนี้ต่อไปเดี๋ยวต่อไปเป็นเอ๊ะกดยังวะต่อไปผมเป็น game pass นะครับนี่สามารถเติมพวกเพชรคูณ2 boost blah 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 ตามนี้นะผมแล้วก็ game pass นี่นะ มึงกดยากจังวะต่อไปเป็นกระเป๋านะผมไหน ใช่กระเป๋านั่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเก็บอะไรได้บอกโห500เลยเหรอมึงเก็บแล้วหนาวนะ500ต่อไปผมเป็นแพ็คเริ่มต้นนะครับแม่มีแพ็กเกจเริ่มต้นให้ซะด้วยนะฮะเกมนี้นะผมนะมีพลังด้วยนะเนี่ยมีพลังแล้วก็ กล่อง ของความปริศนาวิว <laughs> ของปริศนาด้วยนะเอาเรื่องจัดเนี่ยโอเคนะผมคลิปนี้ก็ไอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับที่ชอบฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยนะแล้วก็เอาจะไปฟาร์มเวลก่อนละเดี๋ยวลืมทุกคนนะทุกคนนะครับทุกคนเห็น stack ตรงนี้ไหมครับไอ้รูปไฟกลมๆนี่นะคือมันเป็นพลังพิเศษของเรานะซึ่งบอกเลยว่าต้องเก็บ stack ให้ครบนะเอาเก็บก่อนละกันนะวิธีการเก็บ stack ง่ายๆของผมก็คือการฆ่า monster นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ทำการเก็บ stack เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าในมือถือกดอะไรว่าในคอมเนี่ยคนทำการกดตัว G ผมเป็นการปล่อยพลังเป็นการแบบเปลี่ยนร่างนะผมแบบนี้นะครับ นี่นะผม แล้วก็นะผมมาช่วย buff damage ให้เราเยอะขึ้นนะครับ แค่นี้แหละนะผมใช่ครับเป็นมาแค่ว่า buff damage เยอะขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะมันก็ไม่ได้นานอะไรมากมายนะผม นี่ครับ ประมาณนี้นะผม โอเคแค่นี้แหละหมดแล้วนะผม <laughs> ยิ่งหมดอย่างไวนะกูเก็บตั้งนานหมดอย่างไวนะผม โอเคครับผมในคลิปนี้ก็อัพเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกูไอ้น้องรัก